บทสาธยายเรื่อง กิเลสละเอียด เครื่องผูกมัดที่มองไม่เห็น ตอนที่ 3 กิ่งก้านแห่งทิฏฐิ 1. สัสสตทิฏฐิ ความเห็นว่าเที่ยง เจริญพร ญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย จากการเดินทางในตอนที่แล้ว เราได้ทำความรู้จักกับรากเหง้าของความเห็นผิดทั้งปวง นั่นคือสักกายทิฏฐิ หรือแว่นตาสีที่ทำให้เรามองเห็นว่ามีตัวฉันอยู่จริง ในวันนี้เราจะมาสำรวจกันว่า เมื่อจิตใจของเราถูกครอบงำด้วยความเห็นผิดพื้นฐานนี้แล้ว มันจะแตกหน่อ แตกกิ่งก้านสาขาออกไปเป็นความเห็นผิดที่ซับซ้อนขึ้นไปอีกสองสายหลักได้อย่างไร ในตอนนี้เราจะมาวิเคราะห์กิ่งก้านสายแรก ที่เกิดจากความกลัวและความปรารถนาอันลึกซึ้งของมนุษย์ ความเห็นผิดสายนี้มีชื่อว่า สัสสตทิฏฐิ สัสสตทิฏฐิ คือความเห็นว่าเที่ยง เป็นความเชื่อว่ามีบางสิ่งบางอย่างในตัวเรา หรือในโลกนี้ ที่มีความเที่ยงแท้ ถาวร ไม่เปลี่ยนแปลง และเป็นอมตะ เมื่อจิตของเรายึดมั่นถือมั่นว่ามีตัวฉันอยู่จริง มันย่อมทนไม่ได้กับความจริงที่ว่า ตัวฉันนี้จะต้องแก่ ต้องเจ็บ และต้องตาย เพื่อหลีกหนีจากความทุกข์และความกลัวนี้ จิตจึงสร้างทฤษฎีขึ้นมาเพื่อปลอบประโลมตนเอง ทฤษฎีนั้นก็คือ แม้ร่างกายนี้จะแตกสลายไป แต่จะต้องมีบางสิ่งที่เป็นแก่นแท้ของฉันหลงเหลืออยู่ และดำรงอยู่ตลอดไป เพื่อให้เห็นภาพชัดเจน อาตมาขออุปมาว่า สัสสตทิฏฐิ เปรียบเสมือนความเชื่อว่า มีคนขับรถที่อมตะ ร่างกายของเราก็เปรียบเสมือนรถยนต์ เมื่อรถยนต์คันนี้เก่าและพังไป คนขับรถก็จะออกจากรถคันเก่า แล้วไปหาร่างกายคือรถคันใหม่ ขับต่อไปเรื่อยๆ ผู้ที่มีความเห็นเช่นนี้ จะเชื่อว่าคนขับรถ หรืออาตมัน หรือดวงวิญญาณนั้น เป็นสิ่งถาวร ไม่มีการเปลี่ยนแปลง มีแต่รถยนต์คือร่างกายเท่านั้นที่เปลี่ยนแปลง ความเชื่อในลักษณะนี้ปรากฏอยู่ในหลายศาสนาและหลายปรัชญาทั่วโลก เป็นความเชื่อว่ามีวิญญาณที่เที่ยงแท้ ซึ่งจะท่องเที่ยวไปในภพภูมิต่างๆ หลังความตาย หรือความเชื่อว่ามีตัวตนที่แท้จริงของเรา ซึ่งจะกลับไปรวมกับพระเจ้าหรือพรหมัน อันเป็นสภาวะที่เที่ยงแท้ ถาวร แม้ความเชื่อเหล่านี้จะดูเหมือนเป็นสิ่งที่ดีงาม เพราะเป็นแรงจูงใจให้คนทำความดีเพื่อไปสู่สุคติ แต่ในทัศนะของพระพุทธศาสนาแล้ว ก็ยังคงจัดว่าเป็นความเห็นที่ผิดเพี้ยนไปจากความเป็นจริง เพราะอะไร เพราะมันเกิดจากการที่เรายังสวมแว่นตาที่ชื่อว่าสักกายทิฏฐิอยู่นั่นเอง มันคือการปฏิเสธความจริงอันเป็นสากลข้อหนึ่ง ที่พระพุทธองค์ทรงค้นพบ ความจริงข้อนั้นคือ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดจากเหตุปัจจัยปรุงแต่ง ล้วนไม่เที่ยง หรืออนิจจัง และทุกสิ่งทุกอย่างล้วนไม่มีตัวตนที่แท้จริง หรืออนัตตา ไม่มีสิ่งใดเลยที่เป็นแก่นสารถาวรให้ยึดเหนี่ยวได้ แม้แต่จิตหรือวิญญาณเองก็เป็นเพียงกระแสของความคิดที่เกิดขึ้นและดับไปอย่างรวดเร็วต่อเนื่องกันเท่านั้น ไม่ใช่ก้อนหรือดวงที่เป็นอมตะ หลักธรรมสำคัญที่เราควรน้อมนำเอาไปพิจารณาจากบทสาธยายตอนนี้ คือ 1. สัสสตทิฏฐิ คือความพยายามที่จะยึดเหนี่ยวความถาวรท่ามกลางความไม่แน่นอน นี่คือกลไกการป้องกันตัวเองของจิตใจ เพราะการยอมรับว่าทุกสิ่งไม่เที่ยง และไม่มีตัวตนนั้น เป็นสิ่งที่น่าหวาดกลัวสำหรับปุถุชน จิตจึงสร้างที่พึ่งอันจอมปลอมขึ้นมา คือความเชื่อว่ามีบางสิ่งที่จะอยู่กับเราตลอดไป การเกาะเกี่ยวอยู่กับความเชื่อนี้ทำให้เราไม่ต้องเผชิญหน้ากับความจริงอันน่าอึดอัด แต่มันก็ทำให้เราไม่สามารถหลุดพ้นจากความทุกข์ไปได้ 2. มันคือการปฏิเสธความจริงเรื่องอนิจจังและอนัตตา หัวใจของพระพุทธศาสนาคือไตรลักษณ์ การมีสัสสตทิฏฐิ คือการที่เรามองไม่เห็น หรือไม่ยอมรับความจริงสองข้อของไตรลักษณ์ คือไม่เห็นความไม่เที่ยง และไม่เห็นความไม่มีตัวตน เมื่อไม่เห็นความจริง ก็ย่อมไม่สามารถเกิดความเบื่อหน่าย คลายกำหนัด และหลุดพ้นได้ จึงยังคงต้องเวียนว่ายตายเกิดไปเพื่อแสวงหาความเที่ยงแท้ที่ไม่มีอยู่จริง บัดนี้เราได้เห็นกิ่งก้านแห่งความเห็นผิดสายแรก ที่เอนเอียงไปทางสุดโต่งข้างหนึ่ง คือความเที่ยง ในตอนต่อไป เราจะมาสำรวจกิ่งก้านอีกสายหนึ่ง ที่ดูเหมือนจะอยู่ตรงกันข้ามโดยสิ้นเชิง แต่ก็ยังคงงอกออกมาจากรากเหง้าเดียวกัน นั่นคือ อุจเฉททิฏฐิ ความเห็นว่าขาดสูญ ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร